ครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ เมื่อวานนี้ตัดกิ่งแขนง ไปหนึ่งต้นนะครับวันนี้ก็มาตัด ตัดแขนงทุเรียนต้นพระเอกของเรานะครับ อายุสิบสี่ปีแล้ว ตัดแขนงแล้วนะครับดูฮะ โล่งแล้ว ข้างบนข้างบนนี่ยังตัดไม่ถึงนะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ อันนี้เปิดโล่งไว้นะครับ รอรับลมหนาว นะครับ สวยงาม สวยงามดูสิบสี่ปีใหญ่มากนะครับ ตัดเนี่ยดูฮะ แขนงไม่มากเท่าไหร่แล้วครับแต่แขนงใหญ่ๆนะครับ ใบก็เพชรสลัดแล้วนะครับใบ ใบ เรียกว่าใบตันแล้วนะครับ แต่ก็เตรียมพร้อม ที่จะออกอีกชุดหนึ่งมั้งฮะ แต่ก็เตรียมไว้ก่อนนะครับ พอเห็นบางคลิปแถวจันทบุรีนี่เขาตัดแขนงกัน รอรับลมหนาวแล้วครับเพราะว่า ทางจันทบุรีฝนทิ้งช่วงแล้วนะครับ ดูตามคลิป ติ๊กต็อก นะครับ แขนงใหญ่ๆดู โอ้แขนงสวยๆจะเหลือไว้ เหลือไว้ทับกิ่ง สิบสี่ปีต้นใหญ่มาก จน ช่องช่องด้านบนนี่ ช่วงทุนทำที่แรกครับ เหลือไว้ด้านละสิบ ด้านละสิบเซนนะครับ ตอนนี้เต็มหมดทุกด้านแล้วนะครับถือว่า ชนเหล็กทุกด้านเลยสามด้านนะครับ ชนเหล็กทั้งสามด้านเลย ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเดี๋ยวก็คิดกันอีกทีนะครับ เพราะว่ามันต้องโตกว่านี้อีกแน่นอน เพราะว่าเขาอยู่ได้เป็น หลายสิบปีมากนะครับ ตอนนี้กำลังแทงยอดดีเลยนะครับ ตอนนี้ห้าปีครับ สามปีสามปีแรก สามปีแรกใบเหลืองครับ เหลืองตั้งแต่ปลูก จนสูงสามเมตรยังเหลืองใบเหลืองมากๆอ่ะเหลืองมัน เหลืองขมิ้นเลย เราก็ใจแข็งไม่ไม่โค่นทิ้งนะครับ ดีแล้วครับ ส่งใช้ได้ กระปัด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 กิ่งก้านสาขาก็ไม่สวยครับเพราะว่าเขา ไม่งามแต่ทีแรก แดดร้อนอีกแล้วครับเมื่อวานแดดร้อนวันนี้แดดร้อนอีกแล้วเป็นวันที่สามแล้วครับแดดจัด ก่อนหน้านี้ก็มีแต่ฝน กำลังแตกยอด ทุกต้นครับสวยงาม สวยงามจริงๆนะจ๊ะ แตกยอดสวย ยุงครับยุงเยอะครับ หญ้าก็รกด้วยยุงก็เยอะด้วย ตัดไม่ทันครับ ฝนบ่อยฝนตกบ่อยนะครับ ตอนนี้ตอนนี้สามปีแล้วครับ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ